สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่พาน้องครับมาเลือกเอางัวเอาควายครับวันนี้พิเศษครับจัดควายงามให้พี่น้องพิกัดบรรยากาศคุ้นเคยครับพี่น้องวันนี้อยู่คอกของหนองแอปสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับพี่
น้องแอปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้ถึงควายงามเนาะ
แมน
ถึงพ่อพันธุ์ งัว
อนาคตพ่อพันธุ์
อนาคตแม่พ่อพันธุ์ก็มี
ครับ
งัวแม่ลูกราคาหมื่นกว่าบาทก็มี
แมนครับ
แม่ลูกลูกแม่พร้อม
แมน
อ่าพิกัดตั้งอยู่ที่บ้านหนองกับตำบล
หนองใหญ่
หนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์การรับประกันตำหนิยาวนานหนึ่งเดือน
ครับ ครับ
การขนส่งส่งฟรีจักโลครับ
ร้อยห้าสิบโลครับพี่
ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกแต่ส่งได้ทั่วไทย
ครับ แมนครับ
คลิปที่แล้วโดนเหมาเบิดของเลย
แมนครับผม
ยกชุดครับสิบกว่าตัว
ยกชุดเลย ครับ
เบิดตึ้งทุกเพราะว่าหนึ่งแหละครับของดีราคาถูกเนาะ
ครับ
อ้าว มื้อนี้เอาตัวใดก่อนดี
เอาใกล้ๆเลยพี่นี่
เอาเอาใกล้ๆเลยเนาะ
ครับ
มื้อนี้มี งัวพ่อพันธุ์มาแบ่งกันพี่น้อยอีกตัวหนึ่งครับคลิปที่แล้วก็ไปแล้วอันนี้มาใหม่ครับใส่ใหญ่ๆแบบนี้ ช่วงนี้ราคางัวมัน มันถูกเนาะ
ครับ
หลายๆคนผสมหลอดจังซี่ก็ติดยากแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงครับ เอางัวพ่อพันธุ์แบบนี้ไปคุ้มฝูงหรือเอาไปรับจ้างทับครับพี่น้องราคาจับต้องได้
ครับ
ลูกพอได้ครับตัวนี้
ลูกซีวายครับพี่
ซี วาย ศูนย์ เก้า หกครับหนอกตังหลังตรงอายุเท่าไหร่
สามปี <coughs> สี่เดือนห้าเดือนครับ
สามปีเนาะ สามปีเท่าไหร่ก็
สามปีสี่เดือน
มีใบปะ
มีครับมี
มีใบนะครับมีใบอ่าพร้อมใบ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกสามปี
สูงร้อยหกสิบครับ
สูงร้อยหกสิบครับเป็นหนาลึกครับพี่น้องตันๆแบบนี้
ครับ
อ่าไข่ดำ เสมอครับสองใบปลายลึงดำ มีผลงานไปตัวนี้
มีแหละครับพี่มีแล้ว
รับประกันทับปะ
แม่นครับ
รับประกันทับพี่น้องบ่รับประกันตะคนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
มีคลิปมีหยังทับอยู่ครับผม
อ่ะพี่น้องหางลามสวยครับนี่ สูงร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
นี่สีมือนี่บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องสีนี่แดงจัดเลยครับอ่านี่สวยๆครับ ไซส์ร้อยหกสิบ บ่เสียเวลาครับตัวนี้ห้องไว้จักบาท
ตัวนี้หกหมื่นสามครับพี่
หกหมื่นสามพันบาทพี่น้องเอาไปรับจ้างผมว่าปีเดียวขึ้นทุนตัวนี้ เนาะเอาตัวละตัวละเจ็ดแปดร้อยก็ได้บ่ต้องหอดพันคือเขาก็ได้ครับพี่น้องหรือ
ครับ แม่นครับ
เอาพันหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง นี่ หกหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้องลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตำหนิไม่มีหนาล่อๆคือคือเจ้าของเลยล่ะครับพี่น้อง
<laughs> ใหญ่เลยครับตัวจริง
ตัวจริงไงนะครับพี่น้องแต่ว่าสีมันนี่อาจจะบ่เข้ม
ใหญ่ใหญ่ ครับ
เพราะว่าแสง บรรยากาศคือจังฝนจะตกครับ
ครับ
รอรอ ใหญ่ยาวครับประกันตำหนินะครับประกันผสมพร้อมเนาะ
แม่นครับผม
ประกันผสมพร้อมนะครับพี่น้องบ่ผสมยินดีคืนเงินครับนี่ตรงของแท้แบบนี้ครับ ใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ แขนขาดีเล็บดี เชื่องมั้ตัวนี้
เชื่องครับเชื่องเชื่อง
เชื่องเนาะ หวงหวงแม่ปะหวงเมียปะ
บอครับบอบอ
บ่หวงเนาะ
แมนบอ
อ่ะพี่น้องจับได้บายได้ครับ ใหญ่ๆแบบนี้หกหมื่นสามพันบาทนะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรก แต่ส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้องทายาทของ
แมน
ซี วาย ศูนย์เก้าหก ไซส์หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวต่อไป
เอาตัวใดดีให้พี่
เอาตัวไหนดี
เอาเอาเอางัวกันบอหรือควายก่อน
เออเอาควายเลยเนาะเอาควายวันนี้มีของไงครับพี่น้องของไงพี่น้องถามกันเข้ามาหลาย
อ่ะ นี่ของลูกมันเก่าเจริญครับอันนี้
อ๋อ
บิ๊กเบิร์ดนะผมจับควายให้
เอานี่อ่าลูกสาวเป็นของก้าวเจริญแม่กับผสมบิ๊กเบิร์ดไว้ สองเดือน เอาพี่น้องควายงามครับควายงามเกรดประกวดเลย ป้าลูกยางหนาเลยครับพี่น้องลูกตัวนี้เป็นของก้าวเจริญนะครับอายุสามเดือนกว่า
เจริญ
อ่าเอกสารใบหลอดนี่ครบนะครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบครับพี่
แม่สูงร้อยสี่สิบครับแม่อ่างใหญ่ครับวงเขางาม ลูกสาวนี่เป็นลูกโตที่ไหนครับ
อันนี้ลูกตัวที่สองครับพี่
ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเลี่ยมโตไหม หนาใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ ลูกเลยไหมพี่น้องสามเดือนนะครับ เอกสารใบหลอดมีครบนะครับผู้ใดกำลังมองหาควายงามเขาคอกเขาสังกัดครับ นี่โคนหางใหญ่ๆแบบนี้สามเดือน เอกสารใบหลอดมีครบครับ
ครับ
นี่พี่น้องลูกสาวแค่สามเดือน แม่สูงร้อยสี่สิบ แม่ผสมบิ๊กเบิร์ดไปจักเดือนแล้วครับตัวนี้
อ่าจะเข้าสองเดือนครับพี่
โอ้แสดงว่าเป็นสัตว์ไว้เนาะ
เห็นปะ
ให้ลูกที่
แมนครับ
ซื้อสองลุ้นสามแม่ไซส์ร้อยสี่สิบตะกี้ก็เป็นแสนกว่าแล้วครับพี่น้อง
แมนครับ
เอามือนี้จัดโปรอยู่เท่าไหร่ครับผมได้ควายงามมา
เจ็ดหมื่นเก้าครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทอันนี้คือซื้อสองลุ้นสามนะครับแม่ผสมบิ๊กเบิร์ดไว้สองเดือนกว่าสองเดือนแล้ว
ครับ
ส่วนลูกตัวนี้สามเดือนกว่าเนาะ
ครับงามครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
ใหญ่ แม่ก็ใหญ่
อ่านี่หนาข้อใหญ่ๆตันๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง
แต่ลูกนี่งามครับพี่
แม่ก็ได้ความยาวครับหนาลึก
ลูกงามครับ
เบิ่งลูกครับลูกแค่สามเดือนนะครับ แต่ว่าให้ลูกดีเนาะตัวนี้เนาะพลังน้ำนมหอม
โอ้ดีแห้งครับ ครับเบิ่งข้อย่นเลยครับผม
พี่น้อง นี่หนาหนาตันๆครับพี่น้อง ระหว่าง ขาใหญ่เนาะ <laughs>
ใหญ่แห้งครับขาใหญ่ข้อนี่ย่นเลยครับ
ขาใหญ่ สีซ้ำแม่แหละครับพี่น้องอายุแค่สามเดือนนะครับ
ข้อนี่ หนาตึกเลยครับผม
หนาพี่น้องบ่มีหม่องบุบเลยครับ สามเดือนกว่าครับเมืองแม่ครับลำตัวยาว
ครับ
เปิดไปแค่เจ็ดหมื่นเก้านะครับ เอาผู้ใดโทษก่อนได้ก่อนครับมื้อนี้ได้ควายงามมาแบ่งปันพี่น้อง
แม่กับใหญ่พร้อมครับ
แม่ก็ใหญ่อ่างใหญ่หนา
ครับ แม่กับใหญ่
อ่าลำตัวยาวครับสูงร้อยสี่สิบ วงเขาเดี๋ยวเบิ้งวงเขาแม่ อ่านี่อัตลักษณ์ควายไทยครับ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้อง
ครับ
เชื่องเชื่อง อ่านี่
อึกปะเผากับใหญ่
บักพร้าวก็ใหญ่
ครับ
<laughs> หนาเอื้อครับบักพร้าวใหญ่วงเขางาม
เขา เขาก็งาม
เจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้อง ควายงามครับ เกรดประกวดพี่น้องเอาไปปั้นที่ดีด้วยครับตัวนี้ลูกแค่สามเดือนครับ โอ้สุดยอด เอาตัวต่อไปเลยครับผม
ครับ
ชุดต่อไปเอาหางัวราคาถูกๆครับราคาเกษตรกร สีเดียวกันเบิดเลยเนาะเป็นสีบักตาลสุกกับสามอันนี้งัวคอกเดียวกันปะ
ครับ แมนครับผม
มันมาจากคอกเดียวกันพี่น้องอ่าจัดเป็น
เปิดจะบาท
ชุดยกสามตัวเลยครับ อันนี้เป็นแม่เป็นลูกเนาะตัวใดนี่
ตัวนั้นแม่
แล้วตัวนี้แม่ตัวนี้ลูกบ่ลูกปูเนาะ
นี่ลูก ครับ ครับ
อ่าครับพี่น้องโตเขาเอ่อโค้งๆนี่ครับพี่น้องลูกลูกตัวนี้เนาะ
แม่ตัวนี้
นี่แม่ตัวนี้
ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวกเนาะ
ครับผม
ลูกปูก็สิประมาณ เจ็ดแปดเดือนแม่ทับไป
แม่ทับแล้วครับ
ทับแล้วเนาะอาจจะติดทองไปก็ได้นะครับพี่น้องมันบ่ได้ตรวจทองเพราะว่าขายถือแล้ว แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวบอกขึ้นจังไง
แม่ แม่สาว
แม่สาวบ่
แม่สาวครับผม
แม่สาวเนาะผสมไปตัวนี้
นี่ยั่งครับผมตัวนี้
ย่างเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับนี่ ซื้อสามลุ้นสี่ สีแบบบดๆแบบนี้แหละครับพี่น้องเอาชุดตั้งฟาร์มเลยราคาเท่าไหร่ครับสามตัวนี้
สองหมื่นห้าครับพี่
สามตัว
ครับ
ซื้อสามลุ้นสี่ สองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องว่ามันที่ขายถือเลย
ครับ หรือว่าแยกก็ได้ครับผม
ถือตัวละแปดพันเศษเศษ
ถ้าใครอยากได้ต้นนี่ก็แยก
โอ้ถ้าผู้ใดอยากถ้าถ้าอยากได้ตั้งแม่สาวตัวนี้เท่าไหร่
ใครอยากได้คู่นี่ก็แยก ก็
เดี๋ยวราคาหลังไมค์กันเลยเนาะเพราะว่าบ่ถึงได้ไร
แม่นแม่น
<laughs> บ่ถึงได้คิดครับพี่น้อง
ถ้ายกสามนี่ยี่ห้า
เพราะว่าสามนี่มันได้คุ้มครับแล้วพี่น้องสองหมื่นห้านี่ต่อได้อีกบ่
ได้นิดหน่อยครับพี่
ได้นิดหน่อยเนาะมันบ่ได้ห้องผ่านหลายครับพี่น้องทั้งส่งฟรีอีก ร้อยห้าสิบโล ถ้าไกลก็อาจจะบ่ได้ลดนะครับพี่น้องเพราะว่ามันขายถือครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับซื้อสามลุ้นสี่ อ่าสวยๆครับตำหนิไม่มีนะครับ
ราคาเหนือเลยครับ
ราคาเนื้อเลยถึกตัวละแปดพัน
แม่น
น้อยๆครับพี่น้องแปดพันนี่คือราคากอนตอนะครับ เอาได้ของถือเราไปตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกสาวเนาะ
ครับลูกแรก
อ่าลูกสาวลูกแรกแดงโบ๊ทแม่สูงร้อยว่ามันร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อยห้าสิบบวกลบครับเป็นแม่ลูกแรกลูกสาวได้ประมาณจักเดือนแล้ว
ครับ ตัวนี้น่าจะได้สามเดือนสี่เดือนแล้วครับพี่
ประมาณสามสี่เดือนเนาะลูกแรก
แม่กับผสมเมื่อคืนนี่
แม่ผสมมาขึ้นเป็นสัตว์แล้วครับแต่พับก็พอพันตัวนั่นแหละครับพี่น้องเอามาก็เป็นสัตว์เลย
ครับ ครับโตแม่น
ตำนี้มีหม่องไหนบ้างครับ
บอครับพี่
เอาเปิดไปทด
โอ้มีมีมี
หม่องไหน
ไอ้นาครับนานา
อ๋อนานะเอาแจ้งไว้ก่อนครับพี่น้องหนามันจะมีปลาแป้งน้อยๆตรงนี้นะครับ
น้อยเดียวครับพี่
กับนิดเดียว เอาสำหรับพี่น้องบ่ติเพราะว่า
แต่ลูกแต่ลูกบ่มีหรอก
เขาขายราคาถูกๆเลย
ครับ
เอาแม่ลูกตัวใหญ่ๆจังซี่ ห้องไว้จักบาท
สามหมื่นห้าครับพี่
สามหมื่นห้าพันบาทแม่ลูกไซส์ใหญ่ๆครับ
ซื้อ สองรุ่นสาม
แม่สูงร้อยห้าสิบ ซื้อสองรุ่นสามแม่ผสมทับตัว
ครับ
พอพันตัวแรกเลยครับพี่น้องตัวนั้นแหละครับ สามหมื่นห้าต่อรองได้นะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรก
ครับ
ตัวต่อไป
หาแม่ไป
อ่าตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกสาวบดบด <laughs> บดเข้มทั้งแม่ทั้งลูกครับแต่ว่าลูกย่างหนาเลย หนังย้อยๆเป็นแม่แม่ลูกลูกสาว
ครับ
ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับพี่
ประมาณห้าเดือนแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกๆเนาะสี่สิบกว่าๆพอละครับ
อ่า ไงครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองครับพี่
ลูกตัวที่สอง
ครับ
แม่ผสมไป
แม่มันมันส่งจึงขึ้นบ่ครับ
แม่มันส่งสิเป็นสัตว์เนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องไปรุ่นหรือว่าไปทับเอาอะไรครับ
แม่นจะขึ้นเดี๋ยวผมจัดการให้
<laughs> ผมเลยหรืองัว
ง่วงง่วงง่วง
<laughs> งัว เอาคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่ลูกสวยๆ
โคมนี่เปิดไปอยู่สามหมื่นสามหมื่นเท่าไหร่วะ
บดบด สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง
ครับ
บ่ถือตัวละหมื่นเจ็ดเด้ คันสามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องมึงงวดตัวละหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง
ลูกโทมันดีเลยครับ
บ่ถือตัวละหมื่นเจ็ดครับพี่น้องแดงบดบดไอ้สีบดบดแบบนี้ครับ
สีบักต้านสุก
แต่สีบักตาลสุกบดอ่าหัวนมกระดำนะครับพี่น้องเนี่ยบดเต็มใบเขาเอิ้นครับ แม่สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับประมาณร้อยสี่สิบบวกแล้วกัน
ลูก ลูกมันหนาดีอยู่
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ครับ
ถูกตัวละหมื่นหกพันกว่าครับต่อต่อรองได้อีกบ่
ได้ครับผม
ได้อีกครับผู้สาวโทรมายังได้ลดหลาย <laughs> พี่น้องนี่ ผู้สาวโทรมายังถือใจนะครับ <laughs> ส่งหอดบ้าน อ่ะสามหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องต่อรองได้ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่โหมด อนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆแดงๆเข้มๆแบบนี้ครับพี่น้องเอาขอไปตัวแรกครับตัวนี้ลูกใครครับ
ลูกพริกแดงครับพี่
พริกแดงครับแดงสมซื่อเลยครับพี่น้องเบิ้งอ่าสีแดงเข้มๆอายุเท่าไหร่
อายุ แปดเดือน แปดเดือนครับพี่
แปดเดือนครับลูกลูกชายพริกแดง
ครับ
ตัวนี้มันร้อยบาทเนาะ
แม่นครับเพราะมันเกาะเดี๋ยวมันก็หายครับพี่
เออมันมัน มันมันเป็นแผลนิดเดียวครับพี่น้องบางที มันขูดกับนั่นกับนี่เนาะ
กับใหม่ครับ
กับใหม่ครับรอๆเลยครับผู้ใดมักสีแดงแบบปอดๆแบบนี้
ทรงงามครับ
อ่าหนอกตั้งหลังตรงแดง
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบครับตัวนี้
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบ
ครับ
อายุเท่าไหร่นะตัวนี้
แปดเดือนครับผม
แปดเดือน อนาคตพ่อพันธุ์ปลายลึงดำไข่ดำสองใบ เล็บดี พี่น้องนี่สีแดงปลอดเลยนะครับพี่น้องไม่มีแป้วมีปานเลย นี่แดดเริ่มมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายพี่น้องมึง เดี๋ยวถ่ายให้ดูสองฝั่งนะครับ อ่านี่สีแดงเข้ม อ่ะเดี๋ยวไหลไปทางนี้เออเอา อย่าพี่น้องมึง ทางนี้อาจจะย้อนแสงแต่ว่าเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งข้อครับ สูงประมาณร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเนี่ยครับพี่
สูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
ครับสามสิบบวก
เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดยี่สิบสามห้าร้อยครับพี่
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทต่อได้อีกว้าพี่น้องมึง
ครับ ได้อีก
สีนี่ บ่มีแป้วจักนิดเลยนะครับ
ครับ
สองฟังครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสูงประมาณร้อยสามสิบครับลูกพริกแดง อ่ะอันนี้พริกดำ
อืม
<laughs> ตัวนี้พริกดำ อ่ะพี่น้องนี่ ต่อรองได้นะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ นี่อนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงแดงๆแบบนี้
ครับ
เลี้ยงพอพันธุ์พี่น้องเอาไปเลี้ยงตั้งน้อยๆจังซี่ครับมันจะได้เชื่องจับได้ง่ายๆพี่น้องนี่สวยๆแดงๆไข่ สองหมื่นสามตัวใกล้ๆกันเนี่ยลูกไผ่ละเนี่ย
อันนี้ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่
อันนี้ลูกเคสามหนึ่งพี่น้องโอ้หนารอๆเดี๋ยวไปชม
ครับ อันนี้ก็อายุ
ปาดโคนหางไหมพี่น้องอลังการเลย
สิบเดือนนะครับ สิบเดือน
สิบเดือนเนาะ
ครับเกิดจากแม่เอฟเพื่อนครับตัวนี้
อันนี้ลูกเคสามหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
พี่น้องอ่าตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ เนาะ
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่
เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องตันๆเลยครับพี่น้อง อายุเท่าไหร่แอด
อันนี้อายุอ่าสิบเดือนครับพี่
สิบเดือนเนาะครับพี่น้องป๊าดอลังการพี่น้องเนื้อหนังไหม
เกิดจากแม่ เอฟ หนึ่งครับผมตัวนี้
อ๋อเกิดจากแม่ เอฟ หนึ่ง
ครับ
พ่อมันได้ส่งดีครับพี่น้องมึงเนื้อหนัง ตันๆเลยครับเป็นงัวที่เจ้าเนื้อเนาะ
ครับ
สิบเดือนติตัวนี้
สิบเดือนครับสูงร้อยสามสิบกว่าครับผม
สูงร้อยสามสิบกว่าเอาเบิ้ง
สามสิบสองหมดแล้วสามสิบสามหมดแล้วครับ
หางลามครับไข่ดำ นี่ ไข่ทองอาจจะมีลายนิดนึงอ่าไข่ดำสองใบครับลายลึงดำเล็บดี เล็บงาม เบิ้งแข้งขาครับกระดูกใหญ่ อ่ะเดี๋ยวไล่ให้พี่น้องเบิ้งไปนั่งนู้ <laughs> เดี๋ยวไล่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับให้เบิ้งสองฟัง
ไหล ไปเลยไปเลย
อ้าวอ้าวเออพี่น้องเบิ้ง นี่
หนาครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งความหนานี่
หนา
ปันรถถังกันแล้วตัวนี้เนาะ <laughs> สูงร้อยสามสิบกว่า
ครับ สามสิบ
เค เอฟ สามหนึ่งเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ แม่นี่ตัวนี้เปิดไปอ่าสามหมื่นสองครับพี่
สามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องตัวบักใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง เห็นตัวจริงนี่นี้บ่ออกแน่นอนครับ
ตัวนี้อนาคตพอพันเลยครับ
ใหญ่ครับแข้งขาใหญ่
ผมมาใหญ่ไปผมตัวนี้ยางยางยางงามเลยยางรอเลย
เนาะ
ครับ
ขาพี่น้องมึงมันมันลึกครับตัวนี้หนาไง เจ้าเนื้อ
สิบเดือนใหญ่ไปนี่ผมมาเติบหนึ่งเด้
<laughs> อลังการนะมาเป็นงวดปี
เนาะ ครับ
พี่น้องสิบเดือนนะครับสามหมื่นสองพันบาทนะครับ ตีนี้ตัวนี้กับสีแดงแสบตาสองหมื่นสาม
ครับ
ตัวนี้ก็หนาใหญ่สามหมื่นสอง เอาไปสองตัวเลยพี่น้องจะได้ลดหลาย อ่านี่เอาไปพออนาคตพอพันพอคุ้มฝูงเอาไปต่อยอดก็ได้ครับพี่น้องนี่ ราคาไปต่อได้แน่นอนครับ สองตัวเนาะมันนี่มีพอพันอยู่อนาคตพอพันอยู่สองตัวนะครับเบิร์ดไปแฮดชุดต่อไปเดี๋ยวพาพี่น้องหาของ
เบิร์ด
ถูกๆแต่ละคนงบหลายครับเป็นแม่ลูกเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกลูกแม่พร้อมเต
ลูกแม่ครับ
อ่าพี่น้องแม่ลูกลูกสาว
แม่แม่นทองคือเดียวบุครับ
แม่ท้องสะไดบูไปรุ่นเอาเนาะเพราะว่าสี
ครับ
เหลี่ยมๆครับพี่น้อง <laughs> แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบเลยเนาะ
ครับ
ซื้อสองรุ่นสามนะพี่น้องแม่อาจจะติดทองไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นงัวคุ้มฝูงมางัวฝูงเปิดราคาเท่าไหร่ครับคมนี่
ใช่ไหม สอง เปิดสิบสี่ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมียแม่อาจจะติดท้องไปก็ได้ครับพี่น้องซื้อสองรุ่นสาม หนึ่งหมื่นสี่พันบาท ต่อรองได้อีกครับต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับพี่น้องลูกอาจจะตกดำเลียงเล็กน้อยครับไปเลี้ยงไปขุนเอาให้ อ้วนมากก็เป็นตัวไม่นะครับ แม่กะเผลอๆอาจจะติดท้องไปก็ได้ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาท ตำหนิไม่มีเนาะ
ครับ
อ่าตัวต่อไป เข้าสู่โหมดงัวสาวครับพี่น้อง
นี่ครับ
วันนี้งัวสาวมีสามตัวเนาะ
แม่นครับผมสาม
อ่าขอไปตัวแรกก่อนตัวนี้แม่แดงโบด สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบอายุกับประมาณเท่าไหร่ครับปี
ปีกว่าครับตัวนี้
ประมาณปีกว่าเนาะใกล้สิผสมแล้วอ่าแข้งขาดีไม่มีตำหนิ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน อ่าแดดกำลังจะมานะครับพี่น้อง อ่านี่ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับพี่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแม่พี่น้องเอาตีราคาเนื้อเลยเนาะ
ครับ
<laughs> แต่งัวผูกับไอ้แพงกว่านี้ครับพี่น้องอันนี้งัวแม่นะครับใกล้จะเป็นสัตว์แล้วไอ้ใกล้สิได้ผสมแล้วครับสำหรับผู้งบบ่หลายอยากได้เอาไปคอยต่อยอด ขยายพันธุ์ให้มันออกแม่แพร่ลูกครับ อ่าเป็นเครื่องโบสนะครับเครื่องเพศดำ สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ ราคาร้องอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ
เป็นมันเป็นงัวที่แข้งขาใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงดีๆดิโอ้งามอยู่ด้วยครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไปทับเอาพอดังๆเอา ตัวต่อไป
นี่นะครับ
เอาแม่สาวหัวโล้นนี่เนาะ
ครับ
อ่านี่ผู้ใดมองหาแม่สาวหัวโล้นหนังหนาๆแบบนี้ ลูกพ่อใดล่ะตัวนี้
อันนี้บ่รู้ไหมครับพี่
บ่รู้เนาะ
ครับ
อ่าเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาแม่หัวโล้นโบ๊ทครบเครื่อง สูงประมาณร้อยสามสิบ อายุก็จะประมาณปีเนาะ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สิบแปดห้าร้อยครับพี่
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทอันนี้คือวัวสาวทำเขาให้เรียบร้อยครับ
ครับ
พี่น้องนี่ หมื่นกว่าบาทได้ครับพี่น้องวัวแม่สาวครับพี่น้อง
อ้วนมากครับเป็นอีกค่าสองกว่าครับหมดทรงมันงามอยู่เด้
เออเนาะ มันทรงงามมันก็เห็ดเขามาแล้วเนาะ
ใช่มันว่าท่านกินกินบ่อิ่มไหมครับพี่
แม่มันบ่ทั้งเต็มบันไดครับพี่น้อง
ครับ
นี่ เอาไปฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิขุนดีๆครับพี่น้องเป็นสาวกับ ติดท้องมากกับอีกราคาหนึ่ง
ครับ
อันนี้ประมาณปีหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ไงครับพี่
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับต่อรองได้ ตัวต่อไป เอาแดงโบ๊ทครับเป็นงัวแม่สาวแดงโบ๊ทสูงประมาณร้อยสามสิบ อ่าผู้ใดมักสีแดง อันนี้กับแม่สาวประมาณปีหนึ่งเนาะ
แมนครับพี่
ตัวนี้ราคาไหนครับผม
อันนี้หมื่นสี่ครับพี่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องแม่สาว
ครับ
สีแดงโบ๊ทเข้ม หมื่นกว่าบาทนะพี่น้องสำหรับผู้งบว่าหลายครับเอาไปต่อยอด ซื้อตอนถือเนี่ยตั้งไหนโอกาสขาดทุนกันน้อยครับ
แมนครับ
ดีก็ไปซื้อตอนแพง ตอนแพงตัวละตัวละสามหมื่นสี่หมื่นเฮาก็ยังกล้าซื้อเนาะ
แม่นครับ
แต่ตัวละหมื่นกว่าบ่บ่ค่อยมีคนกล้าซื้อเนาะ
งงครับ
งงบ่
งงช่วงว่าแพงนี่ซื้อดีแฮงครับผม
เออตอนแพงนี่ซื้อดีดีบ่มีเงินก็ไปกู้มาว่าตอนถูกนี่คิดแล้วคิดอีก
ครับ
บ่ต้องไปคิดหยังหลายพี่น้องคันมันออกลูกมามันก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
ถ้าอ้วนมากก็อีกราคาหนึ่งครับ
แม่นนี่มันหมื่นกว่าบาทหนึ่งแหมคืองัวเดี๋ยวเนี้ตีราคาจิตเบียดเบียดเนื้อเด้อครับพี่น้องเฮ็ดเนื้อก็บ่บ่ขาดครับหมื่นกว่าบาทครับหมื่นสี่แถมต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกอีกอ่าเบิดไปครับมื้อนี้
เบิดแล้วพี่
เบิดแล้วเนาะเอามื้อนี้จุใจครับคลิปเร่งด่วนครับ
ครับเบิดแล้ว เฮ้อเบิดแล้วเบิดแล้ว
อ่าได้ควายงามแม่ลูกชุดตั้งฟาร์มสามตัว สองหมื่นห้า
ครับ
แม่ลูกหมื่นสี่
ครับ
งัวสาวตัวละหมื่นสี่หมื่นห้าพี่น้องช่วงนี้ผู้ใดพอมีเงินเก็บเงินนะครับซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้ครับซื้อตอนถูกโอกาสนี่ขาดทุน
หน่อย
แทบจะบ่มีครับพี่น้องหน่อย
ครับเพื่อปีหน้างัวขึ้นเนาะพี่เนาะ
โอ้ยคักเลยล่ะ
ถ้าซื้อไว้ครับปีหน้างัวขึ้น
แม่นซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมให้ลูกหลานครับพี่น้องเอาสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
อ่าเบอร์ผมก็ศูนย์หกหนึ่ง สองสองแปด หนึ่งหกเก้าห้าครับพี่
ครับผม
ไอดีไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับผม
เบอร์นี้เนาะ Facebook
อ่า Facebook ก็แอดธวัชชัยครับผม
แอดธวัชชัยเนาะ
ครับแต่ใครอยากมามาชมมันก็มาได้ครับฟาร์มอยู่ตั้งที่อยู่บ้านหนองกับอ่าตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
อำเภอสตึก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็โชคชมมันคือเอาเบิร์ดคอคือเก่าครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ